ศาลรัฐธรรมนูญสร้างเรื่องอีกแล้ว ประชามติงอกออกมาเป็น 3 ครั้งทำไมงอกออกมาขนาดนี้มาดูคลิปนี้กัน จริงๆ ถ้าเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นรัฐธรรมนูญ 2560 กำหนดให้ทำประชามติแค่ครั้งเดียว โดยต้องทำประชามติเฉพาะการแก้หมวด 1 หมวด 2 หมวด 15 แล้วก็เนื้อหาอื่นตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งการแก้ไขที่เราจะแก้กันคือการแก้หมวด 15 จึงต้องทำประชามติ แต่ถ้าดูตามข้อความในรัฐธรรมนูญ 60 ประชามติที่ต้องทำคือแค่ 1 ครั้ง โดยทำหลังจากที่ร่างแก้ไขผ่านการพิจารณาของสภาแล้วไม่มีกฎหมายบอกให้ทำไปมากกว่านั้น แต่อยู่ดีๆ ตอนปี 64 มีคนยื่นถามศาลรัฐธรรมนูญว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบทำใหม่ทั้งฉบับแบบตั้งสสรต้องทำยังไงศาลรัฐธรรมนูญก็เลยบอกว่าโหแก้ทั้งฉบับแบบนี้ต้องทำประชามติ 2 ครั้ง คือครั้งแรกต้องถามประชาชนก่อนว่าจะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วครั้งที่ 2 พอแก้เสร็จแล้วก็ถามประชาชนอีกทีนึงว่าจะแก้แบบเนี้ยโอเคหรือเปล่า ซึ่งรอบนี้มันก็อีหยังวะในระดับหนึ่งเพราะในรัฐธรรมนูญบอกว่าทำประชามติแค่ครั้งเดียวแล้วครั้งที่ 2 งอกมาจากหลักการอะไร ต่อมาปี 68 พรรคเพื่อไทยเดินอ้อมเพื่อไปถึงจุดหมายไปถามศาลรัฐธรรมนูญอีกทีนึงว่าต้องทำประชามติกี่ครั้ง รอบนี้ประชามติเลยงอกออกมาอีก1รอบรวมเป็นทั้งหมด 3 รอบ คือมันจะงอกทุกครั้งที่ถามแบบนี้ไม่ได้ไหมล่ะไม่งั้นอีก 10 ปีคนถามไปเรื่อยๆงอกมาเป็น 521 ครั้งกันพอดี และการงอกครั้งที่ 3 นี้นอกจากจะไม่มีฐานทางกฎหมายให้ทำได้แล้ว ก็ยังขัดกับคำวินิจฉัยของตัวเองตอนปี 64 ที่บอกชัดเจนว่าให้ทำ2ครั้งด้วย ส่วนเรื่องไม่ให้ประชาชนเลือกสสรก็มาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญคือต้องวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมันต้องมีฐานตามรัฐธรรมนูญก่อนถึงจะสร้างเงื่อนไขได้ ทั้งเรื่องสสรและเรื่องประชามติ 3 ครั้งผมจึงเห็นว่าไม่มีฐานทางกฎหมายที่สร้างเงื่อนไขพวกนี้ได้เลย แต่คำวินิจฉัยนี้ไม่ใช่จุดจบมีนักวิชาการเสนอทางออกให้ประชาชนยังพอมีส่วนร่วมได้มากมาย อย่างเช่นให้ประชาชนเป็นคนเลือกคนที่จะมาเลือกสสรอีกทีหนึ่งหรือให้ประชาชนเลือกไป 200 คนแล้วให้สภาคัดเหลือ 100 คน ผมเชื่อว่าเรื่องสสรเราหาช่องได้ ต้องรอดูท่าทีของแต่ละพรรคต่อไป